กล้องเปิดแล้วครับ
รอหน้าวีโก้นะไปนะ
พี่ต้อยส่งรูปด้วยนะเพราะว่าหนูใช้ กี่เปอร์เซ็นต์เองกี่เปอร์เซ็นต์
คันน้ำเงินเช็คสัญญาณนะ อ้าวน้ำเงินเข้าเลยคันน้ำเงินเข้าเลยเร็วเข้ามาเข้ามา ใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไร
รถตู้อ่ะรถตู้อ่ะ
รถตู้เข้าตามเลยเข้าตามเลย
เอ๊ะ
ตัวผอมๆเร็วเร็วเร็ว ตัวผอมๆตัวผอมๆ
เนี่ยเข้าจากนี้คือหลังไหนวะ นี่หลังนี้ โลลงไป ลงวิ่งวิ่งไปข้างเนี้ย
นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้ บ้านนี้เลยเนี่ยบ้านนี้เห็นไหมที่รถจอดอยู่อะนั่นนั่นนั่นของผมอะล็อกหมดเลยล็อกหมดเลยล็อกหมดเลย ในบ้านในบ้าน
เงินไปไอ้ไปตามทองมาครับ ไปเดี๋ยวไปครับ
ชื่ออะไร
ตามทองไปไปไหน
ปุ้ยครับปุ้ยนะ
ดักทางนู้นแหละดักทางนู้นแหละ
มีอะไรคุยกัน
มันชื่ออะไรใครนะเนี่ยบ้านเนี้ย ชื่ออะไร
นี่ไงเจ้าของบ้านอยู่เนี่ยก็นั่งอยู่เนี่ยจะไปไหนอ่ะ ตังผมอยู่ไหน คุยดีๆแล้วจะให้คุยนะ คุยดีๆแล้วจะให้คุยนะตังผมอยู่ไหน อ่าแค่นั้นแหละคุยดีๆดิไม่คุยได้ไงเราต้องคุยกันดิ ในบ้านเหลือไม่อันนี้ก่อนฟังนะฟังนะ เราคุยดีๆนะ แต่ถ้าผมค้นเจอในบ้านผมไม่คุยแล้วนะนอกจากเงินเบอร์แบงค์
อยู่นี่อยู่นี่
แม่ ตอนนี้ตอนนี้เราได้ทำการล่อซื้อนะอ่านะเกมแล้วนะจบแล้วนะแต่ถ้าให้ผม
แต่มือเนี่ย
คุยกับผมได้คุยแต่ถ้าไม่คุยผมไม่คุย
แต่ผมคุย
อ่า ยาเหลือที่เท่าไหร่คุยก็ตรง
เดี๋ยวมือจะ
อ่าเท่านี้ อ่ะเอาตังค์ออกมา
ลุก
อันไหนอันเมื่อกี้
เท่าไหร่
เก้าร้อย
จะเพิ่งใส่
ใครอยู่ในห้อง
อันนี้มันเป็นธนบัตรล่อซื้อนะผมได้ล่อซื้อยานะทั้งหมดห้าสิบเม็ดนะ
พี่มองนี่
โอเคป่ะคุยนะ สองงงูศูนย์สามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าตรงกันนะพี่ดูก่อนดิพี่ดูก่อนดิเดี๋ยวผมให้ค้นหมด
โอเคครับ
แต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าผมกะจะผมคุยก่อนเอาตัวด้วยอะไร โอ้ยังมีอีกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเต็มไก่ไปหมดโอ้ย ตาย
ชี้ใหม่ชี้ใหม่เดี๋ยวค่อยชี้เดี๋ยวนั่งก่อนแล้วชี้ทีเดียว
นี่ทีเดียวเดี๋ยวค่อยทีเดียวอันนี้อันนี้แยกไว้
แค่ตรงนี้
โอ้โห มีอีกไหมเนี่ย
ที่แค่ตรงนี้
เข้าไปค้นบ้านด้วยเดี๋ยว เอาล้วงเก็บตังค์เขาออกมา เออออกให้หมด เคยโดนต้องโทษไหม กี่ปีละ กี่ปีละ
ก็ออกมาได้ปีกว่า
ปีมาโดนใบใบแดง โดนไปกี่เม็ด
พี่ไปนั่ง
พี่ไปนั่ง พี่มานั่งตรงนี้ไปชี้ ว่ายาเหลือเท่าไหร่
ไม่มีครับ
ไม่มี
แค่ตรงว่าซื้อกัน มีตัวนิดนึง
ไหนอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวค่อยดูอ่ะงั้นดูนี่ก่อนไม่มีแล้วนะแต่ถ้าค้นเจอในบ้านผมไม่คุยแล้วนะ
ในบ้านไม่มี
สองพอพานหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสองเก้าแปดถูกต้องนะ แปดงองูศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หกหกหนึ่งสาม หนึ่งพอพานสองห้าศูนย์เก้าเก้าสามแปด มีที่ตรวจเยี่ยวตรวจเลย หนึ่งคอควายแปดหกเจ็ด ห้าศูนย์เก้า สองจอจานห้าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสี่แปดถูกต้องนะ สองทอทงสองแปดแปดสองแปดห้าศูนย์หนึ่งห้าห้า อ่า สองพอพานเก้าสองเก้าหกสอง เก้าสองหนึ่งแปด นี่นะกระดาษใบเราซื้อนะ โอเคตอนนี้แต่ในความรู้สึกใจลุกขึ้น และมีไหมในตัวมีไหม
ลุงลุงเดี๋ยวให้เขาค้น
มีนี่
ครับ
และในรถอ่ะ
เราก็แค่ตรงอะไรกระเป๋า
อ่านั้นตรงนี้ชี้ก่อนชี้ระดับเป็นจุดก่อน